สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมครกในกระทะ สูตรนี้รับประกันความอร่อยนะคะ รสชาติหอมหวานมันฉ่ำกะทิอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับเมนูในวันนี้ก็คือขนมครกทำในกระทะแบบง่ายๆทำทานเองที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนนี้จะเป็นส่วนของแป้งขนมครกก็จะมีหัวกะทิแม่ซีใช้กะทิคั้นสด ใครจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ หางกะทิเกลือป่น แม่ซีใช้เป็นเกลือแกง น้ำตาลทราย ข้าวหอมมะลิหุงสุก จะทำให้ตัวแป้งมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำปูนใส จะทำให้ผิวขนมเนี่ยมีความกรอบมากขึ้น แต่อย่างที่บอกเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆทำที่บ้าน ใครหาน้ำปูนใสไม่ได้ ตัดออกแล้วใช้เป็นน้ำเย็นจัด ก็จะช่วยทำให้แป้งมีความกรอบได้เช่นกันค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าแม่ซีใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ตราอมรินทร์ทิพย์ เป็นแป้งข้าวเจ้า 100% ผลิตจากข้าวเจ้าแท้ ปราศจากกลูเตนนะคะ เมื่อนำมาทำขนมเนี่ยเนื้อสัมผัสก็จะนุ่มอร่อยมาก แม่ซีแนะนำเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะชั่งตวงแป้งก่อน แป้งข้าวเจ้าอมรินทร์จะมีขนาดถุงละ 1 กิโลกรัมนะคะ เราจะชั่งตวงให้ได้ 250 กรัมค่ะตัวนี้เขาจะเป็นแป้งข้าวเจ้าคุณภาพดี ทำจากข้าวเจ้าแท้ 100% นำไปทำขนมหรืออาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ทำพวกขนมไทย อาหารประเภทชุบทอด และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ การันตีคุณภาพโดยครัววังทิพย์นะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงในโถปั่นแล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นละเอียดดีแล้วก็เทกลับไปในชามแป้งเดิมได้เลย คนให้เข้ากันอีกสักรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งตัวนี้ไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้แหละสักประมาณ 30 นาที เพื่อให้แป้งมันอิ่มน้ำนะคะ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอเราก็มาทำในส่วนของหน้ากะทิกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิคั้นสดเช่นเดิมนะคะ เกลือแกง แป้งข้าวเจ้า แม่ซีก็ใช้ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ แป้งข้าวเจ้าอมรินทร์ทิพย์นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ในส่วนของผักต่างๆที่โรยหน้านะคะ แม่ซีก็จะมีต้นหอมซอย มันม่วง เผือก หั่นเต๋านึ่งให้สุก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนึ่งสุกเช่นกันค่ะ เราก็เททุกอย่างลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันนะคะ พอน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็แป้งละลายเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ง่ายมาก ตอนนี้แม่ซีก็พักตัวแป้งมาครบ 30 นาทีแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีความข้นขึ้น ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างครบแล้ว ต่อไปเราก็ไปทำขนมครกกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ตัวกระทะเนี่ยแม่ซีแนะนำให้เป็นแบบเคลือบเทฟลอนนะคะ แป้งขนมจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็แม่ซีใช้กระทะทอดไข่ดาว ขนาดความกว้างอยู่ที่ 16 เซนค่ะ เราจะทากระทะด้วยน้ำมันพืชบางๆ แม่ซีใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะ ใช้แปรงซิลิโคน แล้วก็ทาให้ทั่วบางๆค่ะ พอกระทะร้อนได้ที่เราก็จะหยอดตัวแป้งลงไป ก่อนหยอดต้องคนก่อนทุกครั้งค่ะ เวลาพักแป้งไว้นานๆเนี่ยมันจะมีการนอนก้นนะ คนก่อน หยอดลงไป แม่ซีใช้ทัพพีครึ่ง ก็ กลิ้งนิดนึงค่ะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวนิดนึง อย่าให้สุกมากนะคะ เราก็ใส่หน้ากะทิลงไป ถ้าเกิดว่ารอแป้งสุกแล้วใส่กะทิเนี่ยมันจะแยกชั้นนะคะ ฉ่ำๆเลย แล้วก็กลิ้งอีกทีนึง ตามด้วยไส้ตามชอบได้เลย ขอเป็นข้าวโพดก่อนนะคะ ปิดฝารอให้ขนมสุกค่ะ เราสามารถเปิดฝาแอบดูได้นะ โอเค สุกแล้วค่ะ ให้สังเกตขอบมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวแป้งตัวกะทิเนี่ยเริ่มแห้งแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ เห็นไหม มันสามารถร่อนออกได้แบบนี้เลย วิธีการเอาขนมออกจากกระทะนะคะ ก็แซะขอบก่อนค่ะ จากนั้นก็เนี่ย เทลงไปได้เลย น่าทานมาก มาทำกระทะถัดไปกันเลยค่ะ เริ่มด้วยทาน้ำมันเหมือนเดิม ตามด้วยแป้งที่คนแล้ว 2 กระบวยเลย พอแป้งเริ่มเซ็ตตัว เราก็ใส่กะทิลงไป คราวนี้จะเป็นต้นหอมซอยนะคะ หน้านี้แม่ซีชอบที่สุด ปิดฝาค่ะ มาหน้าที่3นะคะ เผือกและมันม่วง จะทำให้ดูเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าเผือกค่ะ และมันม่วง ขนมครกในกระทะของแม่ซีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าทำตามสูตรนี้จะได้ประมาณ 11 ชิ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระทะด้วยนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิม เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมครกกันค่ะว่าเป็นยังไง ส่วนขอบแน่นอนค่ะ จะมีความกรอบนะคะ ส่วนเนื้อ ดูค่ะ ช่ำๆเลย ทานด้วยกันนะคะ อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะสูตรนี้แม่ซีเคยทำขายลูกค้าติดใจมากๆเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันฉ่ำกะทิ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แล้วตัวแป้งไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลย แม่ซีเคยใช้บางตัวจะมีกลิ่นเหม็นสาบทำให้ความอร่อยของขนมเนี่ยลดลง แต่ตัวนี้คือเลิศมาก หอมอร่อย กัดง่าย เนื้อสัมผัสนุ่ม อร่อยจริงๆค่ะ แป้งข้าวเจ้าอมรินทร์ทิพย์หาซื้อง่าย ราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ หรือ TikTok Shop และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ